เมื่อทองคำทำ All Time High ซ้ำแล้วซ้ำอีก และแบบนี้เนี่ยจะถามว่ามันยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่า คลิปในวันนี้จะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับผม สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำนั่นเองนะก็ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์ของผมบางคนที่เป็นมือใหม่นะต่างถามกันเข้ามานะครับว่าโค้ชบอลถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อทองคำในสภาวะตอนนี้เนี่ยที่เรียกได้ว่าทองคำในปัจจุบันเพิ่งทำ All Time High ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างนี้เราควรจะเข้าซื้อมันดีหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันกันในสิ่งสิ่งนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับ แล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับ ว่าสำหรับใครก็ตามนะที่คุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเงินจากตลาดทองคำนะครับหรือว่าการลงทุนในทองคำในระยะยาวจริงๆนะครับต้องบอกว่าผมมีเปิดสอนตั้งแต่เบสิกเลยนะครับไปจนถึงระดับที่ทำให้คุณลงทุนในระยะยาวเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนี้สามารถทักเข้ามานะครับที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า จี แอล ดี นะครับผมซึ่งคลาสคลาสนั้นจะพูดเกี่ยวกับ Gold Investing เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เน้นสอนตั้งแต่เบสิกอย่างที่ได้บอกไปไปจนระดับที่คุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ต่อยอดด้วยตัวของคุณให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองมีทุนทรัพย์น้อยแต่คุณก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้กับผมนะฟังเกี่ยวกับแนวคิดด้านการเงินการลงทุนแบบสดๆผ่านช่องทางซูมนะสามารถทักเข้ามาในแถบด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้นะครับในช่องทางห้องลับนักลงทุนตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสัปดาห์หนึ่งเราจะเจอกันหนึ่งครั้งนั่นเองในทุกๆวันพุธโดยประมาณช่วงเย็นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเรียนรู้คอนเทนต์ในห้องลับนักลงทุนแต่ว่าไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนสดนะครับก็สามารถครับสมัครเป็น Membership หรือว่าสมาชิกของช่อง Ball Happiness Investor ในช่องช่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งคุณจะได้เรียนรู้ผ่านห้องเรียนวงในนะครับในช่องทาง YouTube ตรงนี้เลยนะครับซึ่งห้องเรียนวงในก็จะมีทั้งห้องเรียนวงในแบบปกติกับห้องเรียนวงในแบบ วี ไอ พี ด้วยเช่นเดียวกันก็เลือกจัดสรรตามรายละเอียดได้เลยนะครับถ้าสนใจก็ไว้เจอกันนะครับผมแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่เชิญชวนให้ใครนะครับตัดสินใจกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็คงต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยทองคำมันอยู่ในจุด all time high นะครับคือขึ้นไปถึงประมาณ สองพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่า ซึ่งแน่นอนครับมันก็ตีเฉียดเฉียด สองพันห้าร้อย กันแล้วนั่นเองนะแบบนี้มันจะน่าลงทุนหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกคุณก่อนนะครับว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณต้องแยกแยะหรือรู้ให้ได้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองคำมันคือสินทรัพย์ประเภทไหน เช่นเป็นสินทรัพย์เพื่อให้คุณเก็บไว้สำหรับการออม หรือมันจะเป็นสินทรัพย์เพื่อป้องกันความเสี่ยง หรือมันจะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนกันแน่ ซึ่งถามว่าคุณจะมองทั้งสามรูปแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะ ไม่ได้มีผิดหรือถูกใดๆทั้งสิ้น แต่ตัวคุณต้องตอบให้ได้ครับว่าคุณจะใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือทองคำจริงๆไม่สามารถเป็นสินทรัพย์ที่จะสร้างกระแสเงินสดให้กับคนส่วนใหญ่ได้นั่นเองนะครับ ยกเว้นคุณจะซื้อซื้อขายขายเทรดกันไปเทรดกันมา อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงต้องตอบตัวคุณเองให้ได้ก่อน แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยด้วยความที่ทองคำมันอยู่บนโลกใบนี้มาเป็นหลักพันปีแล้ว ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะว่าทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเกิดสภาวะสงคราม หรือว่าโลกมันมีความผิดเพี้ยนผิดปกติบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เราจะพบเจอเสมอนะว่าทองคำมักจะเป็นสินทรัพย์เดียวนะครับที่สามารถปกป้องและป้องกันความเสี่ยงจากการที่เงินของคุณเนี่ยที่มีอยู่หรือทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เนี่ยมันด้อยมูลค่าลง นั่นเลยกลายเป็นว่าส่วนตัวผมผมเลือกที่จะใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ในการป้องกันความเสี่ยงเป็นหลักซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณจะตัดสินใจใช้เป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ถามว่ามันจะตรงโจทย์ไหม ผมก็อยากจะบอกคุณว่าบางทีบางช่วงเวลามันไม่สามารถเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนได้นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะที่เศรษฐกิจมันดี ตลาดหุ้นอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นแทนมากกว่าทองคำด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเลือกวัตถุประสงค์ของตัวทรัพย์สินนะครับเพื่อใช้ในการถือครองจริงๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครเนี่ยที่คุณคิดว่าคุณอยากจะตัดสินใจเข้าลงทุนในทองคำนะครับ และตอนนี้เราจะเข้าได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟบางสิ่งบางอย่างไปด้วยกันนิดนึงกันละกันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของกราฟตอนนี้นะ ผมเปิดในส่วนของกราฟทองคำกันขึ้นมาเนาะหนึ่งสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลย คุณจะเห็นว่าทองคำเนี่ยขึ้นมาจุดสูงสุดตรงนี้นะที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กันแล้วนะครับ ก็ชิวๆมากเลยนะ เพราะว่าในกลุ่มบางกลุ่มที่ผมทำนะ ผมก็ได้บอกเด็กๆของผมไว้เช่นเดียวกันนะ ว่ายังไงก็มาถึงอย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าใครที่เรียน Gold Investing กับผม คุณก็จะรู้นะว่า valuation ที่ผมได้ประเมินในส่วนของทองคำไว้ มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญคือตอนนี้ถ้าคุณดู indicator RSI ตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะว่าทองคำตอนนี้มันขึ้นสู่สภาวะ overbought อีกครั้งแล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องลุ้นกันนะครับ ให้ตัว indicator RSI เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ เออ ซึ่งถามว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ เออ มันมีความเป็นไปได้ เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆครับ ตรงจุดนี้ครับนี่ครับ RSI overbought จริงครับ จะเห็นว่าทองคำก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ แล้วมันก็เกิดการย่อตัวลงมานะครับ กราฟก็ย่อตัวเล็กน้อย แล้วก็มันเกิด overbought อีกรอบหนึ่ง พอ overbought อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่ RSI จะย่อลงมาแล้วค่อยไปทำ overbought อีกรอบตรงนี้ก็จะเห็นว่าจุดสูงสุดใหม่ตรงนี้เกิดขึ้นในรอบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็เกิดจุดสูงสุดที่สูงกว่าเดิมนั่นเองดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกคุณว่าไอ้ตอนที่เพิ่งขึ้นมาตรงนี้มันมีความเป็นไปได้นะที่อาจจะเกิด pattern เหมือนก่อนหน้านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่แค่คุณอาจจะต้องระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าตรงจุดๆนี้อาจจะเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของกราฟ week ก็จะเป็น pattern คล้ายๆกันเลยนั่นคือ RSI ตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่แดน overbought แล้วด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องเริ่มพิจารณาแล้วก็ระมัดระวังกันให้ดีนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นจุดตั้งต้นในการพุ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะไม่มีใครสามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คุณอาจจะต้องใช้ความรู้หรือกลยุทธ์ของตัวคุณให้ดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าจุดจุดนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคือถ้าคุณเปรียบเทียบกันง่ายๆเนี่ยสมมุติเนี่ยช็อตเนี่ยครับ RSI ที่มันอยู่ oversold ตรงเนี้ยจะเห็นว่าทองคำเนี่ยมันอยู่ราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ โดยประมาณเนาะซึ่ง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถ้าคุณเทียบกับปัจจุบันคือ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย เนี่ยก็ถือว่ามันก็ต่างกันอยู่พอสมควรมันแปลว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลงทุนเนี่ยจุดๆนี้มันก็ไม่ใช่ต้นทุนที่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นลงทุนผมกลับมองภาพว่าคุณอาจจะต้องไปดูกลยุทธ์ในการแบบสะสมซึ่งมันอาจจะดีสักกว่านะครับคือย่อแล้วก็เก็บสะสมย่อแล้วก็เก็บสะสมซึ่งถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าคุณใช้เป็นทรัพย์สินเพื่อป้องกันความเสี่ยงผมคิดว่าตรงนั้นมันน่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจในการเข้าซื้อและถือครองในระยะยาวได้ดีกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของกราฟมันกันนิดนึงกราฟมันก็โชว์ภาพเดียวกันนะครับขึ้นสู่สภาวะ overbought อีกครั้งแล้วนั่นเองซึ่งพอ overbought แบบนี้เนี่ยเราก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวทองคำมันจะสามารถดีดทะลุพุ่งสูงขึ้นไปได้กันต่อหรือเปล่านะครับซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มนะที่อาจจะไปกันต่อได้เช่นเดียวกันนะครับถ้ามาดูกราฟสามเดือนกราฟสามเดือนก็เช่นเดียวกัน overbought อีกครั้งแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ย RSI ตรงนี้ที่รอบก่อนตรงนี้เนาะจะอยู่แถวๆประมาณเจ็ดสิบห้านะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกก็หวังว่าการขึ้นตรงนี้เนี่ยจะสูงกว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเนาะไม่งั้นมันจะเกิด pattern ของ bearish divergence เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นกราฟหกเดือนเป็นยังไงก็จะเห็นชัดเจนนะครับกราฟหกเดือนเนี่ยโอ้โหก็ขึ้น overbought จะเห็นว่าทุกกราฟขึ้น overbought หมดเลยนะแล้วก็เส้นสีชมพูที่คุณเห็นอยู่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบนะครับผมซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้มันไต่ขึ้นเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับกราฟหนึ่งปีสิบสองเดือนเป็นยังไงก็แบบเดียวกันครับขึ้น overbought เช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนของตัวแท่งเทียนตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ฟันธงได้อย่างหนึ่งครับว่าราคาทองก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่กลยุทธ์ของคุณแล้วก็เป้าหมายในการเก็บสะสมทองคำของคุณด้วยเช่นเดียวกันว่าคุณอยากจะซื้อเพื่อลงทุนจริงๆหรือคุณอยากจะเน้นแค่เก็งกำไรธรรมดาหรือคุณอยากจะเน้นสะสมเพื่อรักษาความมั่งคั่งและป้องกันความเสี่ยงกันแน่ตรงนี้ต้องลองเอาไปพิจารณาด้วยตัวของคุณให้ดีนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าผมลองทำการวัดระยะคร่าวๆนะครับสำหรับรอบนี้นะผมก็มองภาพว่ามันก็มีโอกาสแหละครับที่ทองคำเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ จุดนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อย กันเลยทีเดียวนะ แต่ก่อนจะไป สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็คงต้องมาถึง สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ตรงนี้กันให้ได้ก่อนหรือ สามพัน กันให้ได้ก่อนนั่นเอง แต่ย้ำนะฮะว่า สามพันเจ็ดร้อย มันอาจจะไม่ใช่ระยะสั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือผมอาจจะได้แค่กาวเท่านั้น ตรงนี้ก็ต้องมาจับตามองกันต่อไปนะครับผมมาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าในมุมมองส่วนตัวของผม ถ้าวันนี้คุณอยากจะเข้าซื้อทองคำสิ่งที่สำคัญอย่างมากคือวัตถุประสงค์ในการเก็บทองคำของคุณจริงๆแล้วมันคืออะไร ตรงนี้คุณต้องชัดเจนนะ เพราะมันจะส่งผลต่อกลยุทธ์ในการเข้าซื้อแต่ละครั้งของคุณด้วย เช่นเดียวกัน มันไม่ควรจะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาโดยเด็ดขาด หรือถ้ามันจะต้องสลับไปสลับมา ก็มีความจำเป็นที่คุณอาจจะต้องแยกพอร์ตกันให้ดีนะครับ ก็ลองเอาแนวคิดในคลิปคลิปนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับผม ก็อย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แต่เงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ และการที่คุณมีเงินครับ สามารถสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองได้ สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัว หรือคนที่คุณแคร์ หรือคนที่คุณรักได้ด้วย เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมาจบเกมการเงินในชีวิตของคุณให้ไวที่สุดกันนะครับ ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้า